กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมยินดีอย่างยิ่ง และยอมรับในหลักการของกฎหมายทั้งสามฉบับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศ ครับเนื่องจากกฎหมาย ทั้งสามฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ ดูแลพี่น้องประชาชนในฐานะเป็นพระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมาย ยาเสพติด ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นะ ที่ มีความเห็นและนำกฎหมายฉบับนี้เข้ามาสู่สภา เพราะ ตอนนี้ ทุกท่านที่อยู่ในนี้ทุกท่านอยู่ในประเทศ คงปฏิเสธไม่ได้ว่า บ้านเมือง เต็มไปด้วยยาเสพติด โดยเฉพาะยาบ้า แต่บ้านผมเนี่ยไม่พูดถึงยาอย่างอื่นแหละยาบ้าล้นบ้านล้นเมือง เพราะฉะนั้นในเมื่อมีกฎหมายฉบับนี้ผมก็รออยู่ ว่ารัฐบาลคิดยังไง ฉะนั้นจะเอากฎหมายทั้งสามฉบับคือพระราชบัญญัติการใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด ร่างประมวลกฎหมายยาเสพติดและ ร่างพระราชบัญญัติวิธีพิจารณา คดียาเสพติด แสดงให้เห็นว่าถ้า เอากฎหมายนี้ความจริงก็ไม่ใช่กฎหมายใหม่ท่านประธาน เป็นกฎหมายเก่าเลยล่ะเพียงแต่รวบรวมเข้ามาเป็นหมวดหมู่แล้วมาใช้ในอยู่ในกระบวนการเดียวกัน ทั้งนี้เดิมทีเดียวมันอยู่ไปเต็มไปหมด การดำเนินการ ก็ ลำบากในการปฏิบัติ ยาบ้ามันถึงเต็มบ้านเต็มเมืองแต่ไม่ได้หมายความว่า เมื่อมีกฎหมายฉบับนี้ จะทำให้กฎหมายให้ยาบ้าหรือยาเสพติดลดลงนะครับ มันอยู่ที่คน อยู่ที่ผู้ปฏิบัติ ท่านประธานครับ ผมชอบใจในมาตราสาม ของลักษณะสองการป้องกันและปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ทำไมผมบอกถึงชอบเพราะ วันนี้ ยาบ้าหรือการปราบปราม การบำบัดก็ดีวันนี้กระทรวงสาธารณสุข มายืนยันเมื่อสองสามวันก่อนว่ามันล้มเหลว ไม่ได้ผล เพราะ อยู่ที่ตัวคน เพราะฉะนั้นท่านในมาตราสามนี่ท่านขึ้นบอกว่าการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด ผมเป็นด้วยอย่างยิ่งท่านประธาน ต้องป้องกันอย่างอื่นว่าทีหลัง ทำยังไง คนของเราเนี่ย ถึงจะ ไม่ติดยา ท่านประธานครับรู้ไหมว่าคนที่บ้านผมเนี่ย พ่อแม่พี่น้องซึ่งมีลูกมีหลานอยู่นี่วันนี้ต้องหลบ ลี้ลูกหลานทำไมหลบลี้เพราะเขามาขอเงินซื้อยา ยาบ้าเนี่ย พอมาขอไม่มีเงินให้มันจะฆ่าเอาท่านประธานเพราะนั้นมีกฎหมายฉบับนี้ก็เป็นพลังหนึ่ง ในการรวบรวมท่านประธานครับ ผมเห็นในวงเล็บหกของมาตราสามเนี่ยบอกว่าการติดตามและประเมินผลการป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด สำคัญที่สุดคือเมื่อ ป้องกันแล้วต้องมีการประเมินผลผมจึงชอบใจจุดนี้ นั้นต้องขออธิบายเป็นบางมาตราบางอย่างก็เป็นเรื่องดีแต่บางอย่างผมอยากให้ทบทวน ท่านประธานครับ นี่ก็บอกว่ามีเมื่อมีการประกาศใช้นโยบายระดับชาติแล้ว ว่าด้วยการป้องกัน ผมเห็นด้วยในการป้องกันบอกว่าขึ้นต้นด้วยคำว่าป้องกันอย่าขึ้นต้นด้วยคำว่าปราบปราม ท่านประธานครับ แต่ ในวรรคสุดท้าย ของกฎในแนววรรคสุดท้ายของมาตราสาม ซึ่งผมว่า ต้องแก้ไขผมอาจจะแปรยตินะ ครับ ให้คณะกรรมการปปส.ดำเนินการทบทวนนโยบาย และแผนระดับชาติทุกห้าปี ในความรู้สึกผมวันนี้ ยาเสพติดยาบ้าเต็มบ้านล้นบ้านล้นเมือง ห้าปีช้าไป ต้องประเมินเป็นปีๆไป อย่าไปปล่อยถึงห้าปี ส่วนที่ผมบอกตอนแรกว่า มีกฎหมายแล้วไม่ใช่ว่า ยาบ้าจะหายไปจากประเทศไทยมันไม่ใช่ครับ เพราะผมเห็นรายชื่อตามหมวดสองคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อันนี้มันมีอยู่ในกฎหมายเก่าของปปส.เพราะบอกว่ามาตราสี่ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือเรียกโดยย่อว่าคณะกรรมการปปส.ท่านประธานครับ เหมือนเดิมครับ ยกมาทั้งกระบี่ คนที่เป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้คือนายกรัฐมนตรีชุดนี้ก็มีเหมือนเดิมครับ จากเก้ากระทรวง สิบสององค์กร สิบสองหน่วยงานสององค์กรเนี่ย ก้อนเก่าแล้วครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากยังใช้แผนชุดเก่าแล้วไม่ทำงานอย่างจริงจัง ไม่ได้หรอกท่านประธาน ไม่สำเร็จ ผมต้องยืนยันว่า ในเมื่อท่านทำแบบนี้มีหลายมาตราที่ผมดูว่าโดยเฉพาะกลับมาไปเลยเพราะเวลามันจะหมด มาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ด กับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ไปโยงใส่มาตราแปดสิบห้า คือในมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ย ท่านเขียนไว้แบบนี้ผมเป็นห่วงนะฮะเป็นห่วงไงเพื่อประโยชน์ในการบำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติดให้พนักงานปปส พนักงาน ฝ่ายปกครองตำรวจ มีหน้าที่อำนาจหนึ่งสอง ข้อที่สามเนี่ยผมเป็นห่วง การตรวจค้นสถานที่ โดยไม่ขออำนาจศาลเนี่ย ท่านอ้างบอกเพราะความรวดเร็วกลัวเขาจะเอายาไปหมด นั่นเป็นประเด็นที่ท่านคิดเองเพราะบุคลากรของเราวันนี้มันไม่เต็มร้อย ท่านจะเห็นว่าหลายอันน่ะไม่เต็มร้อยท่านประธานครับเป็นเต็มร้อยยังไงคนของเราที่มันมีปัญหาทุกวันนี้เพราะคนของรัฐไปเกี่ยวข้อง จะเห็นว่าในนครพนมเนี่ยถ้าพนมท่านประธานนี่เดียว เขาบอกว่า ก็ ในเรื่องที่ให้เขาไปเป็นสายซื้อยาวันนี้ก็บอกว่าจะเอาเงินเขาพอกลับมาเขาไม่เงินติดคุกผมจะบอกว่า นี่แหละคือการตรวจค้นคนของเราไม่มาตรฐาน คนของเรายังต่ำกว่าเกณฑ์เพราะนั้น เห็นนครพนมท่าพนมเนี่ยเป็นปัญหาอยู่นี่ไปดูสิท่านประธานเอาเงินเนี่ยเขาไปแปดพันบอกว่าไปซื้อสักหกพันอีกสองพัน มึงเอาซะแต่สุดท้ายมา วันนี้บอกถ้าไม่งั้นมึงติดคุกนะไม่เอาเงินมาให้กูเจ็ดหมื่นอันนี้คือสายตำรวจผมจะบอกว่ามาตรฐานมันต่ำ เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่ผมจะเห็นว่า ประชาชนมีส่วนเกี่ยวข้องที่สุดคือชุมชนผมอยากให้ไปใส่กับมาตราแปดสิบห้านะว่า อยากให้รัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งเป็นอำนาจตามกฎหมายฉบับนี้ ย้อนไปให้ชุมชนเขามีบทบาทในการกำกับดูแลหรือมาดูแลโดยเฉพาะการตรวจ ปัสสาวะทั้งหลายเนี่ยชุมชนดีที่สุดขอบคุณมากท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ